ครับ โอ้สิเข้าอีกคืองวดที่แล้วบ่ปู
โอ้ยฟันนี่ปูไว้กับปูอยู่
บ่ เอานะครับจะได้บ่ได้ซื้อของมาถวายซื้อน้ำหยังมาถวายอ่ะถวายเป็นอันนี้แหละครับอืมเป็นพ่อได้ค่า
แต่แต่เลขเลข ครับนะ ตรงนี้นะ
ให้ขายยาสูบค่ากาแฟ
กาแฟ โอ้ยยาสูบเขาบอกให้ถวายพระเด้
บ่
แม่น
หามบ่ซื้อมือนี่
แม่นแม่น
เด้อฟังเด้อเลขเลขสามตัวมันจะมีหกสูตร
แน่
ครับ
โอ้ยบ่ทันได้บอกกันก็สิบอกเลขเอาโลดจักสิบอกไปใส่ฮะนี่
<laughs>
โอ้ย
บอกไว้ว่า
อ่า นี่บอกเป็นเลขงวดวันที่สิบหกนี่
นี่แหละหวดที่
ใส่งวดที่แล้วเบิ่งนี่
หวดที่แล้วโอ้ยมันอยู่สายดอกก็ต้องเบิ้งดอกเบิ้งในท่อท่านนั่น
หายไปแล้ว อ๋อเบิ่งเบิ่งชุดเก่านั่นบ่
ครับนะ ว่าไปกดไปเบิ้งโลดมันต้องเบิ้งดอก
อ๋อเข้าสามตัวอยู่ได้น้องงวดที่
เขาสองอันนี้เขาสี่หก
เข้าสี่หกหกสี่
สี่หกสอง สี่หกสอง
ฮะ
สี่หกสอง
สี่หกสอง
เขาตัวโตด
ตัวโตด
อื
ตามตัวบ่เขาผู้ใดเขาเบิ้งได้เคยพอถึงเห็น
ม ครับ งวดนี่ก็สิปล่อยตั้งแต่ต้นงวดเลยเนาะปูเนาะ
ไว้ก้อนเขาน่ะเขาสิว่าลักไก่เขา
เออเดี๋ยวสิว่าลักไก่เขามาขากิน
เลขเลขนี่ สูตรสูตรนี่เขาเอิ้นสูตรลอกไก่ออกจากนกเล่น
ฮะ
สูตรลอกไก่ออกจากเราเด้
สูบเลิก
สูตร
สูตรหล่อไก่
ไกลออกจากเรา
สูตรหล่อไก่
ไอ้ลอกไก่แล้วไอ้ไก่มันออกมาจับบ่คนเริ่มเนาะ
โอ
เออ้
เอาหยังหล่อมัน
เอาสูตรนี่แล้วลอกมันเนี่ย
มีสูตรหล่อไก่อีก
ว่าแต่เขาเปลือก
โอ้หมู่เฮาออกหมู่เฮาส่งก่อนเขาสิปั๊บ
อ่า
นะครับ
หมู่เฮาบ่ทันเน้นไว้น่ะ
อ่า
เด็กเฮาซะเน้น มันไก่มันออกมาเลยทอดซ้ำหมู่เจ้าแซวมันน่ะ
อ่า
กระเบื้องเอาตัวตัวไหนเขาเน้นให้แห้งขึ้นเลยของเฮา
อ่าอ่า
อืม
ตัวนั้นวับ
อืม
นี่แหละสูตรปูเสือ
อืม สูตรปูเสือหล่อไก่
สูตรปลาไก่เขาเอิ้น
สูตรหล่อไก่
นี่
ปูเสือหล่อไก่เอาแสดงว่าหล่อไก่ออกจากโลก
อ่าสามโตมีอยู่
เออสามตัวนี่เอาไว้ก้อนนี่สามหาง
ครับ
อื
แล้วสุดสุดท้ายจังสีวงกลมหมายสองตัวนี่ก็สิเอาไว้
ม ครับ
อืม
สุดท้ายยัง
อ๋อ
ยังสิอันนี้ให้
เพื่อนเน้นที่สองตัวนี้
นี่
เน้นหาหาง จากทั้งหมดแปดหาง
มันชุดชุดนี่มันจะมีบนล่างนี่
อืม
เฮ็ดแบบใหม่ ตัวเด่นอีหลีมันมันตัวเด่นที่ ที่มันมากกว่าหมูมันมีอยู่สองคู่
อืม
อ่า
ปากกาแดงเด้อตัวเด่นมัน
ตัวเด่นปากกาแดงรถ
ครับ
อืม
อืม
ตัวเด่น
สองคู่นี่มันยังซิ่งกันอยู่นี่
ครับ
มันที่มาตัวใดบ่ทันฮู้
อื
แต่มือสุดท้ายก็สิวงหายตัวเดียว
ม อืม เอาวงครึ่งงวดที่แล้วหกสี่สี่หกเนาะปู่
อ่า บัดสุดท้ายก็ปั๊บ
อื
ก็สิฮู้ตัวตัวใดย่างก่อนก็เท่านั้นแหละ
อืม อืม
มอืมอืมเบิ่งส่งนี่ปูนี่สิมั่นใจเจ็ดสองนี่
เออแม่น
อันใจเบิ่งมันใจตัวไหน
อ่านใจเบิ่ง
เจ็ดสองแปดสอง
นี่
อืมเจ็ดสอง
นี่ เขาเขียนไว้ให้เบิ่งตัวอย่างมันนี่
สูตรหล่อไก่ออกจากเรา
นี่นี่ตัวอย่างมันเขาจับไว้แล้ว
อ๋อนี่นี่นี่มันมาแล้วนี่
อื
นี่นี่ตัวมันนี่
ม
ปูคือสิเขียนให้ได้หลายโตบัด
ตัว
เจ็ดสอง
ทีนี้สิมาเน้น
เน้น
โค้งสุดท้ายเฮาสิมาเน้นเอา
เน้นโค้งสุดท้าย
เน้นเท่านี้
อืม
ถ่ายแต่แต่อันพวกนี่ ระวังล่างเลยนี่
ฮะ
แต่ชุดนี้จะลงล่างชุดติดชุดนี่
ติดศูนย์ลงล่าง
สองกับแปดเด้อรูดไปเลย
งวดนี้
อ๋อวิ่งสองกับแปดแม่นบ่
งวดนี้ให้วิ่งสองกับแปด
ถ้ารูด สองกับแปดรูดสองตัวเดียวบนล่างเลย
สองอย่างเดียวเลย
อืมมันวิ่งมันจะมีสามตัวด้วย
เลขเด่นบอก
สองศูนย์แปด
บอกง่ายๆคือปูคือบอกว่าเลขเด่นคือเลขสองแม่นบ่
อ๋อ
สองศูนย์แปด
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 แต่
อ๋อ
ให้แต่ผู้สิรูดตัวเดียวบนรูดก็รูดสอง ล่างเลยรูดตัวนี้นี่
ศูนย์
อืม
ล่างรูดศูนย์บนรูดสอง
ตัวนี้ดีบดีสิมาอีกนี่ มันสิตีกับผู้หกศูนย์
ครับ
อืม
หกศูนย์ออกศูนย์หกมันออกสักเทิงแล้ว
อืม
มันมาออกแปด แปดเจ็ดเรามาออกศูนย์เก้าศูนย์เก้าเราก็ออกสองศูนย์เหมือน
อื
ครับ
มันกลับมาเนี่ย
ม
ปูเสือสายเขมร
ลาง
ศูนย์นี่ปูมักลางแม่นบ่
ค่ะ
ศูนย์นี่มักลาง
อ๋อ
คิดศูนย์นี่
ครับ
สี่ตัวนี่
สี่โตว
หนึ่งสองสามนี่รักหนึ่งนะ สี่คู่นี่หนึ่งสองสามสี่นี่
ครับ
เดี๋ยวว่าสุดท้ายลงลงลางสิบอกพระลางดอก
อืม
สุดท้ายสิเน้นให้ตัวเดียวไปเลย
ครับนี่ตัวเดียวบนล่างไปเลย
อืมครับ
บัดบัดเลนมันจังบนักนะ
อืม
เฮาเล่นเล่นตัวเดียวเฮา
คือเฮ็ดคือเฮ็ดไว้หลายๆนี่สับขาหลอกเขาแม่นบ่
ครับเลขมันสูตรมันธรรมดาสูตรมันมีเท่านี้
อ๋อตามสูตร
ปูเค็ดปั๊บนี่ปูสิเห็นเอาให้ให้ไปก่อนหมู่พ่อหยัง
อืม
พอเลขเขาออกมาปั๊บเฮาเฮ็ดเบิ่งเลข กลางใหญ่ๆเขาเนาะ
อืม
บอกใหญ่ๆเขาออกมาเอาเลขเขามันดังตัวใดมันสิมา
ครับ
ครับผม
มันถือเลขของเฮาเฮา
มันสิมาเด่นกับของเราบ่
เออซ้ำซ้ำเขาเน้นเลขมั้เขาออกมาปั๊บเลยเขาเด่นซ้ำเขามาเน้นเลขให้เฮาเด้
ไม่ไม่ไม่เป็นของงวดที่ผ่านมา
อืม
เขามาเน้นเลขเฮาเฮาสิฮู้ตัวเอาเลยบัด
ครับผม
อืม
ฮู้ตัวซื้อเลยเท่านั้นแหละ
คือสับขาหลอกไก่เข้าไว้ก่อนสับคือเอิ้นว่าล่อไก่ออกจากรก
บอกใกล้ออกจากโลก
ครับผม
สูตรล่อไก่ออกจากรก อืม
ครับผม
สูตรนี้โพดเทดอก
ครับผม
อืม
ครับผมครับครับ
เจ็ดแต่สูตรนี้นะตลอด
ครับ
ครับโอเคครับ
อืม
ครับ
เอานี่ งามโพดเลย
สูตรนี้ งามโพดเนาะ โอ
เบาที่เอาไปถิ่มเข้าไปเด้อ
้ อย่าเอาไปถิ่มเข้าป่า
โอ้ย เบาที่กับจักที
เป็นจั่งใดบ่ที่สองไปถิ่มเข้าป่าบ่ปู่
ถิ่มเข้าป่าต้องเบาพ่อบาท
เออ บ่เอาพระบาทว่าซั่น
อืม
โอ้ยอยากได้พุ่นดอกปู่เอ้ยวาสนาบ่ฮอดแหม
บุญมีแต่กำบังเขา
แม่น บังบ่บังธรรมดาดอกปู่บังมิดเลย
บุญมีแต่กำบัง
อ่าเลขเลขวิ่งปู่อีหยังก็
วิ่งวิ่งหยังปู่
สอง
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
สามโตสิมาสองโต
อืม
เขียน
เลขวิ่งเพิ่น
ล่างนะวิ่งบนล่างนะ
วิ่งวิ่ง
วิ่งนี่
วิ่ง
วิ่งบนล่าง
ปูให้เน้นแต่ใดเรียกวิ่งเลยเน้นเลยสิ
ทำไมไม่เขียนวิ่งรูด
รูดตัวเดียวเลยนี่
มักแห้งที่สุด
อืม
วงกลมให้เลย
อ่า
อืมวิ่ง
วิ่ง
อ๋อ
สอง
สอง
วิ่งสองตัวเดียว
อ่ะนะครับท่านผู้ชม เข้ามาตามปูเพิ่นมันเป็นเลขสูตร
ครับ
เลขสูตรนี่หลายคนหลายท่านในเรื่องของเลขวิ่ง
เลขฝันนะ
อืม
ต้องใส่เลขสูตรนะครับแต่ว่าเลขฟันเลขหยังก็ว่ากันไป
รูดสองสองสาม
ตั้งแต่ต้นงวดนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมสังเกตว่าปูงวดวันที่สิบหกนี่ปล่อยเลขวิ่งที่สองศูนย์แปด
ครับ
เน้นมาที่สองนะครับซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสองงวดนี้เนาะ
รูดสอง
ครับ
นะครับอืม
บน
ติดสองตัวละ
วิ่งลูดที่สอง
นี่มันติด
สอง
รูดสองบน
เลขสามตัวนี่
รูดศูนย์ล่าง
อ่า
มันบ่ติดเลขสามตัวนี่บ่ได้เงินหรอก
อ๋อ
ได้ปู
นี่มันบ่บ่มีเลขสามตัวนี่บ่
งวดวันที่สิบหกนี่เนาะถ้าว่ามีสองศูนย์
ซื้อให้ติด
จับใช้ตัวใดก็ได้นี่
แปด
อืม
ครับผมเอา
เลขสามตัวนี่
อย่างเส้นมักสองแห้งนี่ก็คือสองสอง
สองเจ็ด
น่าจะ
กับสองศูนย์สองแปดนี่
กับสองแปด
เออของเฮาเอาไปจับใช้ตัวนั้นก็
สิ
อื
แล้วแต่
ม
ว่า
อืม
โยมมีเลขกับของดีๆก็มาจับใส่ตัวนี้ก็ได้
ครับ
อ๋อครับ
คันว่าเลขโยมเด่นหาเด่นแปดเด่นเก้าต้องว่ามาใส่ได้เด่นสองเด่นสามบางทีนะ
อืม อืม
ครับ
มันมีสิทธิ์ได้
ครับผม เอานะครับถ่ายสุด มีหยังให้พร
ก็ทราบ
ญาติโยมเนี่ย
โทรศัพท์ปู
โอ้ก็ให้ร่ำให้รวยครับที่เนาะ
ครับ
ครับ
ให้ลำไม่ด้วย
ผมครับครับอืม
ส่งให้ลาบเขาคือเก่า
เขาคือเก่า
เขาคือเก่า
เฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่
อืมเขาคือเก่า
แมน บ่าวไหวก็บ่ฟัง
ไปทายเอาเลขแน่นั่น
ครับผม
ถูกมื้อเช้า
ครับงวดนี้
ครับถ่าย
งวดนี้ปูว่าจะได้เกาะเฮ็ด
เฮ็ดจังได๋ก็ถือใบผู้ไว้ก็บ่อยู่เขา
บาอีปูไว้ก็บ่อยู่
เออ
เฮ็ดจะได้กับเขา
จังได้กระสือ
อืม
ครับผมครับนมัสการครับครูขอบพระคุณหลาย
ราชการครับ
ๆ ครับ ผมครับ
ครับสาธุ
โทรศัพท์
สาธุ สาธุครับผ
โทรศัพท์
ม
โทรศัพท์ ผู้ใด